วันนี้มีเด็กหิวข้าวมาจากโรงเรียนจ้า
สวัสดีค่ะหนูหิวข้าวค่ะ ก็เลยขอแม่
<laughs>
กินกุนเชียงค่ะ
กินกับอะไรคะ
กินกับข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวเจ้า เอา หนูจะกัดทำไมล่ะลูก
กัดไว้ไง
พูดอีสานก็ได้
<laughs> พูดไม่เป็นอ่ะ
มาโทษแอปแววยังเลย เว้าอีสานก็ได้
น้องสาวสวย
เหมือนน้อง
โอเคเลยพี่
จริง จ้า กินข้าวกับอะไรคะ
อยากไปทะเลอีกแล้ว
กุนเชียง
ข้าวเจ้ากับกุนเชียง เมนูเลิกเรียน <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะกุนเชียงร้อนๆว่าฝนจะตกเด้เพราะดินไล่นี่พี่น้องเอ้ย ความสุขของนางแล้วก็ดูไปด้วยโอ้ จะสิเฮ็ดหยังกินคำมา
เดินทางมาที่ก่อนนะ
จะกิน
แม่บ้านมาเข้าบ้านแถวนี้แหละ เราขึ้นรถเลย
คิวมันเอาอีกแล้วทุกคนดูมัน
ดิ้ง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 
แม่งจะพาเหมยลี่ไปเที่ยวโซโซแน่เลย สรุปมึงเป็นพี่
ปิดก่อนได้ไหม
ความจริงอ่ะเอิญ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมี
มันจะดับมันจะดับ
ดับก็ช่างมันเดี๋ยวก็เข้าใหม่ก็ได้ วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากอะค่ะ คุณครูให้เรียนถึงอะไรคะ สระอะไรคะ สระผสม สระอา อันนี้มันไหม้เหรอลูก มันไม่ไหม้
เปิดโทรศัพท์ให้หน่อย
เป็นไร เอ้า โต๊ะกินข้าวของนาง ไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินกุนเชียงกับข้าวเจ้าเด้อจ้า
เอ้า
ดีเด้อ
มากินกันเลย
มากินกันเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
เลิกเรียน เมนูเลิกเรียน ในขณะที่พี่ภูมิไป ภูมิไปไสลูก
ไปไถนา
ภูมิไปไถนา อีหล่าก็ไม่หิว <laughs> อยากกินข้าว ไปเรียนกินข้าวกับอะไรวันนี้ วันนี้กินข้าวกับหยังอยู่โรงเรียน
กินข้าวกับ ไม่รู้ว่าเมนูอะไร
ถั่วดำ
เขามีหมูแล้วก็มีน้ำซุปขาวอ่ะ
มีน้ำซุปขาวแล้วก็มีหมูต้มจืดเหรอ
ใช่ต้มจืด
โอ้ ต้มจืด ต้มจืดกับอะไร
ไม่ชอบต้มจืดมาก
ไม่ชอบเลยต้มจืด ถ้าแม่ต้มมาชอบ
อร่อย
อืม แม่ต้มอร่อย
เปิดโทรศัพท์หน่อย
เออ เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ เพราะเสียงแยกแทรกไง เมื่อเช้าในแดดแบบแห้งพี่น้องเอ้ยแบบ แดดร้อนหนูไปโรงเรียนหนูร้อนไหมลูก
ร้อน
แม่ห่อนแบบคักเลย หนูกินข้าวหอมมะลิใช่ไหม
หอมมะลิคืออะไร
หรือข้าวสวยนั่นแหละ ข้าวสวยบ้านเราเนี่ย ข้าวเจ้าบ้านเรา
ชอบข้าวหนูชอบข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ บ้านเรานี่เอง <laughs>
ชอบมากเลย
ไหม
มากินกันเลยค่ะทุกคน
อืม <laughs> ผมย่อง ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำกันเนาะ จะได้ล้างแผล
ตรงนี้
<laughs>
แล้วก็ตรงนี้มันเป็นหนอง
จะเริ่มมีตุ่ม
จุ่ม
ช่วง
ตรงนี้ด้วยไม่ได้ติดเลย
หน้าฝน ฝนตก เริ่มจะมีฝุ่น อ่ะกินเร็วๆค่ะ อ่ะขอกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ